เอง อย่างนี้ กินอาหารบ่ กินบ่อาหารน่ะ นี่ กินบ่ อย่างนี้ อย่างนี้ ครับ ฝากท่านติดตามด้วยนะครับ หน้าสวยรวยทรัพย์ นี่ครับผม อย่างนี้ เล่นอะไรฮะ ตะโหนกตั้ง ขาใหญ่ นี่ครับผม ถือว่าได้พันธุกรรมเด่นมา ระดับหนึ่งครับผมที่จะมาพัฒนาครับผม ตะโหนกตั้ง ความหนา เม็ดสี ครับผม ฝากติดตามน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับขอบคุณครับผม เหงียง เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย หัดยืนอย่างนี้ก่อน ฝึกก่อน ฝึกให้จัดยืนท่าสวยๆเข้าใจไหม ฝึกให้ยืนท่าสวยๆไม่ได้ผูก อะไรดอก ฝึกให้ หัดยืนท่าสวยๆเข้าใจบ่หืมเข้าใจบ่ หัดให้ยืนท่าสวยๆให้ยืนนิ่งๆ หัดให้มีสมาธิเข้าใจบ่หืม อืม อุ๋งอิ๋งเนี่ย พูดง่ายอย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อย แม่นบ่ อืม เดี๋ยวพ่อปล่อยละ ครับนกตะโหนกตั้ง ครบเครื่อง เม็ดสีได้หมด ถ้าเป็นตัวผู้ก็แจ๋วเลยพี่น้อง ทรงดี ขอบคุณครับฝากทุกท่านติดตามฟาร์มวัวรัชนนท์ด้วยนะครับขอบคุณครับ